สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะครั้งแรกนะคะ กับการทำเมนูไตปลาค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แกงไตปลานะคะ อาจจะแบบ สูตรอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะหนูไม่ใช่คนใต้นะคะ พี่น้องหนูก็ ดูที่นั่นที่นี่มาเนาะแล้วก็ adapt ความของความเป็นตัวเองเด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยนะคะ ชิมแล้วเมื่อกี้ก็คือรสชาติแบบ เผ็ดจัดจ้านมากค่ะพี่น้อง วันนี้ก็กินกับข้าวแล้วก็มีเส้นขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหน่อเหรียงนะคะ พี่น้อง หน่อเหรียงของทางใต้ด้วยจ้ะ อันนี้จะมาชิมครั้งที่สองนะ หนูซื้อมาครั้งแรกนี่แหละก็เพิ่งจะได้เลิกกินนะคะ พี่น้อง มาแกงคั่วไตปลา โอ้ไม่ใช่แกงคั่วสิ แกงไตปลาค่ะพี่น้อง โอ้โห เห็นสีก็คือแบบ รสชาติเผ็ดจัดจ้านค่ะ ขออนุญาตกินกับข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะกินกับ หน่อเหรียง นี่ เขาเรียกว่าลูกแบบไม่ได้อ่อนนะคะ ค่อนไปทางแก่เนาะ แล้วแต่คนชอบค่ะ กินแรงนิดนึง กรอบ เข้ากันมากค่ะพี่น้อง หนูไปเจอคอมเมนต์พี่ๆนะคะ บอกว่า หน่อเหรียงกินกับแกงไตปลาอร่อยมาก ดี ทุกคนคือแบบ เหมือนใส่เนื้อปลาทูนะคะ ไม่คิดว่าปลาทูมันจะเละกว่าเนาะมันไม่แข็งนะคะ นี่ค่ะ พอต้มไปนานปุ๊บมันก็ เละเลย ไม่เป็นไรแซ่บคือเก่า อร่อยมาก ภาษาทางใต้เขาเรียกว่า รอยแรงบ่ รอยเวอร์พี่น้อง สูตรและวิธีการทำนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้อง ครั้งแรกจริงๆกับการทำ ก็เลยแบบว่า ใช้ เขาเรียกอะไร เครื่องแกงไตปลาสำเร็จรูปเลย กลิ่นแรงมาก เห็นบางคอมเมนต์บอกว่า ข้าวจานหนึ่งก็คือ กินหน่อเหลียงหมดแค่ซีกเดียว ทำไมอ่ะ คือเขาไม่ให้กินเยอะหรอ หรือว่ายังไง ใครรู้บอกทีนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเหมยกินหมด ซีกหนึ่งไปแล้วเมื่อกี้ กำลังจะขึ้นซีกที่สองนะคะ ลูกนี้จะแกะหน่อย แกะแต่ว่ายังกัดได้นะคะ สองใจครับพี่น้อง ทั้งข้าวทั้งเส้น เผ็ด รสชาติเผ็ดจัดจ้านค่ะ กรอบ ค่อนไปทางแกะมันจะมีความแบบ มันๆค่ะพี่น้อง กลิ่นก็คือแบบสตอเลยแต่ว่าแบบกลิ่นแรงกว่านิดนึง ขอกินกับ เส้นขนมจีนบ้างนะพี่น้อง นี่ เสียงแมงวันเนาะ